请听泰语 A 套节目。
ที่นี่สถานีวิทยุ Rdio Taiwan International กลับมาฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Rdio Taiwan International หรือ RTI ออกกระจายเสียงจากกรุงไทเปไต้หวันสาธารณรัฐจีนเป็นประจำทุกวันนะครับนอกจากรับฟังทางเครื่องรับวิทยุได้แล้วยังสามารถรับฟังรายการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ thai.rti.org.tw หรือที่ RTI Fanpage นะครับ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
RTI ครับคลับของคนรัก RTI
RTI Club คลับของคนรัก RTI ช่วงประเด็นฮอตฮิตในไต้หวัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเจนเจนเจนรีตันตาราค่ะ
และดิฉันปุณรัตน์ชันชัยเมธาวัฒน์นะคะ
เมื่อพูดถึงพนักงานร้านสะดวกซื้อแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่านอกจากต้องคิดเงินให้ลูกค้าแล้ว สิ่งที่คนทั่วไปมักจะนึกถึงตามมาก็คืองานที่ต้องทำทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจัดของเช็คของต้มไข่ใบชาบดกาแฟถ่ายเอกสารรับส่งพัสดุกดไอศครีมชงชาไข่มุกด้วยนะคะ
อืม
บางร้านอีกทั้งยังจะต้องคอยรับมือนะคะกับปัญหาน้อยใหญ่แล้วก็คำถามแปลกๆของเหล่าลูกค้าเป็นประจำค่ะ
ชาวไต้หวันนะคะมักจะตั้งฉายาให้พนักงานร้านสะดวกซื้อว่าเป็นเหมือนกับเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะแต่ว่างานที่ต้องทำหลายอย่างพร้อมกันนะคะและยังจะต้องแข่งกับเวลาเพื่อให้บริการลูกค้าที่รีบไปเข้างานในตอนเช้านะคะก็จะเห็นได้ว่าเป็นหนึ่งในอาชีพที่เหน็ดเหนื่อยไม่น้อยเลยค่ะแต่ว่างานนี้นะคะกลับดึงดูดบัณฑิตจบใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างมากจนน่าประหลาดใจ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ค่ะ
ทางด้านแพลตฟอร์ม Interview นะคะ หรือว่าในชื่อภาษาจีนก็คือ 面试趣 ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ผู้ใช้งานเนี่ยแบ่งปันประสบการณ์การสัมภาษณ์งานของตัวเอง เพื่อช่วยให้ผู้หางานคนอื่นๆ สามารถเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์ แล้วก็ดูรีวิวของบริษัทต่างๆได้ก่อนสมัครงานนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยสถิติค่ะ ว่าในเดือนพฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงก่อนจบการศึกษานะคะ บริษัทยอดนิยมที่ผู้หางานสนใจมากที่สุดอันดับหนึ่ง จุดที่ว่าเป็นของที่ไหน
ถ้าเป็นไต้หวันก็น่าจะเป็นไทจีเตี้ยนหรือเปล่า
ของไต้หวัน ใช่ ถูกต้องนะคะ อันดับหนึ่งตกเป็นของ TSMC หรือว่าไทจีเตียนที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะเข้าไปทำงานที่นี่นะคะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของไต้หวันของคนที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์นั่นเองค่ะ แต่ที่น่าประหลาดใจนะคะก็คือ ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ค่ะ กลับขึ้นแท่นเป็นอันดับ 2 แซงหน้าบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง ASUS นะคะ แล้วก็บริษัทการเงินชั้นนำอย่าง Cathay United Bank แล้วก็ Family Mart ค่ะ ที่เป็นคู่แข่งของร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็ติดอันดับที่ 5 เช่นเดียวกัน
ค่ะ คุณเฉินผิงหยู่นะคะ บรรณาธิการแพลตฟอร์ม Interview ได้วิเคราะห์ว่าคน Gen Z นะคะไม่ได้ยึดติดกับเงินเดือนสูงหรือชื่อเสียงขององค์กรอีกต่อไป เนื่องจากว่าพวกเขายังไม่มีทิศทางในอนาคตที่ชัดเจนค่ะ จึงเลือกที่จะมองหางานพาร์ทไทม์ในร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใกล้ๆบ้าน เพราะว่ามีชั่วโมงการทำงานที่สั้น และสามารถสลับกะการทำงานได้อย่างยืดหยุ่น ก็ช่วยให้ผู้ที่กำลังมองหาเส้นทางอาชีพในอนาคตนะคะยังคงมีรายได้เข้ากระเป๋าด้วยค่ะ
ซึ่งคุณหงเต๋อหยีนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของเว็บไซต์จัดหางาน 104 ก็สังเกตเห็นเช่นกันค่ะว่าอาชีพพนักงานหน้าร้านก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ได้รับความสนใจจากเด็กจบใหม่มาโดยตลอด
ค่ะ
ดังนั้นสถิติของแพลตฟอร์ม Interview ในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะคะทางด้านคุณหลิงเฉินชั่วนะคะ ผู้จัดการทีมสรรหาบุคลากรของเซเว่นก็รู้สึกประหลาดใจแล้วก็ดีใจมากๆเมื่อเห็นข่าวนี้นะคะ แล้วก็ยังกล่าวอย่างภูมิใจว่าพวกเขานะคะ ก็แค่รักษาคุณภาพงานให้ได้มาตรฐานที่สุดค่ะ
คุณหลินได้เปิดเผยนะคะว่าเดิมทีชั่วโมงการทำงานแบบยืดหยุ่นออกแบบมาเพื่อรองรับการจ้างพนักงานที่เป็นผู้สูงวัยหรือว่าวัยกลางคน แต่ว่าไม่คิดว่าจะตรงกับความต้องการของคน Gen Z ด้วยค่ะ สืบเนื่องว่าไต้หวันนะคะกำลังเผชิญกับภาวะสังคมผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น และก็มีอัตราเด็กเกิดใหม่ที่ลดลงอย่างรุนแรงในปี 2018 ค่ะ คุณหลัวจื้อเชียนประธานกลุ่มบริษัท Uni President นะคะ เป็นยักษ์ใหญ่วงการอุตสาหกรรมอาหารของไต้หวันที่นำเข้าแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะคะ จึงมีนโยบายนะคะ ให้ร้านสะดวกซื้อขยายการว่าจ้างพนักงานวัยกลางคนที่มีอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปค่ะ
ซึ่งก็เพื่อให้พนักงานสูงวัยนะคะ เริ่มงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ทางบริษัทก็มีการปรับปรุงคู่มือการฝึกอบรมพนักงานใหม่ นอกจากจะมีการออกแบบหน้าที่งานใหม่ให้เหมาะสมกับกำลังนะคะ แล้วก็ร่างกายของผู้สูงอายุแล้ว ทาง 7-Eleven นะคะ ยังได้ขยายระยะเวลาการฝึกอบรมจาก 1 เดือนเป็น 2 เดือน แล้วก็เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ได้ยกเลิกข้อกำหนดการทำงานขั้นต่ำ 8 ชั่วโมงต่อกะ ให้สามารถเริ่มจาก 4 ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มชั่วโมงการทำงานขึ้นเรื่อยๆ และชั่วโมงการทำงานที่ยืดหยุ่นขึ้นก็มีจุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้นี่เอง
ซึ่งความสำเร็จของ 7-Eleven นะคะ ในการรับสมัครพนักงานวัยกลางคนและผู้สูงวัยก็เป็นที่เห็นได้ชัดเลยค่ะ จากข้อมูลณเดือนมิถุนายนปี 2025 พบว่าร้าน 7-Eleven นะคะ ว่าจ้างพนักงานวัยกลางคนและผู้สูงวัยมากกว่า 30% ค่ะ ซึ่งมากกว่า แมคโดนัลด์ เลยนะคะ ที่พยายามที่จะจ้างพนักงานสูงวัย แต่ว่ามีเพียงแค่สัดส่วน 18% เท่านั้นค่ะ
ก็ด้วยชั่วโมงการทำงานที่ยืดหยุ่นนะคะ ออกแบบมาสำหรับผู้สูงวัย ประกอบกับลักษณะของธุรกิจร้านสะดวกซื้อที่ถือว่าสมัครเข้าไปทำงานได้ง่ายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีสาขากระจายทั่วไต้หวันค่ะ ทำให้ถึงแม้อุตสาหกรรมอาหารแล้วก็โรงแรมในไต้หวันเนี่ยจะประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานมาอย่างยาวนาน แต่จำนวนใบสมัครที่ส่งเข้ามาที่ร้าน 7-Eleven นะคะ กลับเพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นปีที่2ค่ะเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนปีนี้นะคะจำนวนใบสมัครก็เพิ่มขึ้นถึง 30% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ
และแน่นอนว่าสิ่งนี้นะคะ ก็เป็นผลมาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องของร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ค่ะ ในการที่จะพัฒนาบริการให้สอดรับกับความต้องการในชีวิตประจำวันของผู้บริโภค ควบคู่ไปกับการพัฒนาเครื่องมือที่ช่วยลดภาระงานในร้านนะคะ เพื่อที่จะให้พนักงานรุ่นใหม่รู้สึกว่างานไม่หนักจนเกินไป และยินดีที่จะสมัครเข้ามาทำงานค่ะยกตัวอย่างเช่นเมื่อต้นปีที่แล้วค่ะ เซเว่นก็ได้เริ่มนำระบบสั่งของด้วย AI นะคะ มาใช้อย่างเต็มรูปแบบ โดยใช้การคำนวณของ AI เพื่อคาดการณ์ยอดขายและจำนวนสินค้าที่ต้องสั่งเพิ่มได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดเวลาของผู้จัดการร้านได้ถึงวันละ 1 ชั่วโมง และลดปัญหาสินค้าขาดสต็อกเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยเพิ่มยอดขายของร้านได้อีกด้วยค่ะ
และถ้าเรามองไปยังอุตสาหกรรมค้าปลีกทั่วโลกนะคะ แนวทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการลดภาระงานของพนักงาน ก็คือการติดตั้งเครื่องชำระเงินแบบบริการตัวเองค่ะ หลังจากที่ 7-Eleven นะคะ เปิดตัว X-Store ค่ะ ร้านสะดวกซื้อไร้พนักงานรุ่นแรกในปี 2018 นะคะ ก็เริ่มทยอยนำเครื่องชำระเงินแบบบริการตัวเองนะคะ มาติดตั้งในร้านค้าที่มีลูกค้าหนาแน่น ซึ่งจากการสังเกตนะคะ ก็พบว่าโซนสถานศึกษาเนี่ยก็มีผลตอบรับดีที่สุด เพราะว่ากลุ่มนักเรียนนักศึกษามีแนวโน้มเปิดรับการใช้ระบบไร้เงินสดได้มากกว่า
ไม่เพียงแต่เท่านี้นะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วร้าน 7-Eleven ทั่วไต้หวันกว่า 7,000 สาขาค่ะ ยังได้อัปเกรดเครื่องคิดเงินแบบดิจิทัล POS นะคะ ให้กลายเป็น XPOS ที่ใช้คิดเงินได้ทั้งแบบปกติและแบบบริการตนเองค่ะ ในช่วงที่มีพนักงานคนเดียวนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนโหมดเครื่องคิดเงินอีกเครื่องนึงให้กลายเป็นเครื่องชำระเงินแบบบริการตนเอง และหันหน้าจอไปทางลูกค้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะช่วยแบ่งเบาภาระของพนักงานไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ ทั้งนี้คุณหลินก็เผยว่าตอนนี้ระบบของไต้หวันรองรับเฉพาะการชำระเงินแบบไร้เงินสด ซึ่งไม่เหมือนประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่มีเครื่องทอนเงินอัตโนมัติค่ะ
อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าพนักงานเนี่ยยืนจนรู้สึกเหนื่อย ก็สามารถนั่งเก้าอี้ไปด้วยคิดเงินให้ลูกค้าไปด้วยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับร้านสะดวกซื้อในเกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำด่วนก็สามารถวางป้ายที่เขียนว่าขอหยุดให้บริการชั่วคราวเพราะว่าเหลือพนักงานคนเดียวไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เช่นกันค่ะ
ก็เป็นมาตรการที่อำนวยความสะดวกให้กับพนักงานมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะ ร้านสะดวกซื้อเจ้าอื่นก็มีการดำเนินมาตรการสร้างสถานที่ทำงานที่เป็นมิตรต่อพนักงานด้วยเช่นกันค่ะ อย่างเช่นร้าน Family Mart นะคะ ก็เริ่มให้พนักงานลดเวลาทำงานเหลือแค่ 4 ชั่วโมงต่อวันมาตั้งแต่ 2 ปีก่อนแล้วนะคะ และมีการเปลี่ยนมาใช้เครื่องชำระเงินแบบบริการตนเองเช่นกันค่ะ นอกจากนี้ Family Mart ก็ยังเพิ่มอุปกรณ์ช่วยเหลือนะคะ ที่เป็นมิตรต่อผู้สูงวัย อย่างเช่นแว่นขยาย แผ่นยางกันเมื่อย และก็เก้าอี้สำหรับนั่งเติมสินค้าด้วยค่ะ
นอกจากนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะร้านสะดวกซื้อต่างๆไม่ว่าจะเป็น 7-Eleven หรือว่า Family Mart ต่างก็มีความมุ่งมั่นในการผลักดันนโยบายว่าจ้างพนักงานผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่แล้วก็นักศึกษาพาร์ทไทม์ที่เป็นชาวต่างชาติตลอดจนสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อผู้คนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ด้วยความยืดหยุ่นและการปรับกลยุทธ์ในการว่าจ้างพนักงานอย่างต่อเนื่องนะคะ ตลอดจนการพยายามสร้างสภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงานให้เป็นมิตรต่อทั้งลูกค้าและพนักงาน จึงทำให้ร้านสะดวกซื้อในไต้หวันค่ะ ไม่ค่อยเผชิญกับภาวะขาดแคลนพนักงาน อีกทั้งยังสามารถที่จะดึงดูดทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็ผู้สูงวัยให้มาทำงานที่นี่ได้อีกด้วยค่ะ
ไม่รู้ว่าทุกคนสังเกตเห็นหรือเปล่าเนาะว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะดูเหมือนว่าพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยจะเป็นมิตรกับเรามากขึ้น
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าภาระงานลดลงผู้คนก็จะมีอัธยาศัยที่ดีขึ้นหรือเปล่าแล้วก็มีเวลาในการรักษาปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อพนักงานร้านสะดวกซื้อในไต้หวัน พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หากคุณเป็นเด็กจบใหม่ อยากจะลองไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อลองเก็บเงินสัก 2-3 เดือนดูไหม หรือว่าใครที่เกษียณแล้วนะคะ อยากจะลองไปทำงานที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หรือเปล่า ก็สามารถแบ่งปันความคิดเห็นของคุณเข้าสู่รายการของเราได้เลยค่ะ
ช่วงแบ่งปันความคิดถึง
เข้าสู่ช่วงตอบจดหมายผู้ฟังกันนะคะ ซึ่งวันนี้จดหมายฉบับแรกก็มาจากอาจารย์โกเมนค่ะ ซึ่งก็เป็นจดหมายรายงานผลการรับฟังนะคะ ของวันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม อาจารย์โกเมนนะคะ ก็ได้เขียนมาว่าสวัสดีครับ เสาร์นี้อาจารย์ก็ตั้งใจจะฟังวิทยุแล้วเชียว แต่ก็โดนใช้ให้ไปปริ้นรูปภาพนะคะแล้วก็กรอกเอกสารเพื่อขอเบิกค่าช่วยเหลือน้ำท่วมจากองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะแล้วพออาจารย์ทำเอกสารเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เลยเวลาไปเยอะแล้ว สุดท้ายก็เลยต้องมาเปิดฟังทางเว็บไซต์ของทางสถานีค่ะ แต่พอเปิดฟังไปได้ไม่นานนะคะ ไม่เกิน 5 นาที ก็ทั้งพี่เจินแล้วก็จูดี้นะคะ ได้แนะนำตัวได้แป๊บเดียวก็ได้พูดถึงเรื่องที่นำกระดาษทิชชู่นะคะ ทิ้งในชักโครกหรือว่าไม่ทิ้งในชักโครก ประมาณช่วงที่นาทีที่3นะคะ จุด19นะคะ ทันใดนั้นเสียงก็หายค่ะ ซึ่งอาจารย์ก็ได้บอกว่าระบบการฟังออนไลน์ไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ
อาจารย์สุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่อ่านเนื้อหาข่าวแทนค่ะ แล้วก็บอกอีกนะคะว่าระบบของทางสถานียังคงไม่นิ่ง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าระบบสถานีกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะเราก็มีการรายงานขึ้นไปด้านบนแล้วเหมือนกันนะคะก็มีทีมงานเข้ามาช่วยดูแลด้านนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็ยังเขียนอีกนะคะว่าผ่านเรื่องน้ำท่วมมา2อาทิตย์ ผู้ว่าราชการน่านนะคะ เขาก็สั่งให้ทุกหน่วยงานค่ะ ล้างพื้นที่ถนนทุกเส้น แล้วก็เก็บขยะทุกสายเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ ดีขึ้นมากแล้ว ฝุ่นก็หายไปบ้างแล้วนะคะ ที่น่านค่ะ แล้วก็ที่น่าสงสารก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ
ค่ะ
ที่เข้าของเสียหายหมด ซึ่งสำหรับอาจารย์เองนะคะ ที่ร้านอาจารย์ก็ค่อยๆปรับปรุงซ่อมแซมกัน แล้วก็อาจารย์บอกว่าถ้าครั้งหน้ามีเตือนน้ำท่วมก็จะไม่ประมาทเป็นครั้งที่2แล้วค่ะ
ค่ะ
จะขนเข้าของทำมาหากินหนีทั้งร้านเลย
ใช่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจอน้ำท่วมคิดว่าตอนนี้น่าจะเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะเพราะก็ผ่านมาประมาณเดือน 2 เดือนแล้ว
ค่ะ ค่ะ เดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะค่ะ
นั่นเองนะคะมาดูจดหมายฉบับถัดมานะคะจากคุณเกรียงสิทธิ์จิระสิริโรจนกรนะคะก็ส่งใบรายงานผลการรับฟังมาให้นะคะเป็นใบรายงานผลการรับฟังในเดือนกรกฎาคมนะคะก็ผลการรับฟังอยู่ที่ประมาณ32333นะคะก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างพอใช้ค่ะก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่รายงานผลการรับฟังแล้วก็ส่งจดหมายเข้ามาพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมดีเจเต๋อผมจะพาทุกท่านไปตะลุยกินของอร่อยในไต้หวันกับรายการตลาดสด RTI สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการตลาดสด RTI เช่นเคยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมดีเจเต๋อปัญญากรนะครับก็จะพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับไปพูดคุยเกี่ยวกับอาหารสุดฮิตจากเมืองไทยนะครับ2อย่างนะครับอย่างแรกก็เป็นอาหารจานด่วนนะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเครื่องดื่มนะครับที่ชาวไต้หวันนะครับให้ความนิยมอย่างมากนะครับอาหารจานด่วนนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นั่นก็คือข้าวผัดกระเพรานั่นเองนะครับส่วนเครื่องดื่มยอดฮิตนะครับที่คนไต้หวันชื่นชอบนั่นก็คือชาไทยของเรานั่นเองครับผม เวลาที่เรานะครับเดินเข้าร้านอาหารไทยในไทเปหรือว่าเมืองใหญ่ต่างๆของไต้หวันนะครับเมนูที่แทบทุกโต๊ะนะครับจะต้องสั่งนั่นก็คือตะเภาจูนะครับหรือที่คนไทยนะครับรู้จักกันในชื่อว่าผัดกะเพราหมูสับนั่นเองนะครับสิ่งแรกที่ต่างจากบ้านเราก็คือกลิ่นหอมของอาหารจานนี้นะครับที่นี่นะครับมักใช้ใบโหระพาแทนกระเพราเนื่องจากหาซื้อกระเพราของไทยค่อนข้างยากที่ไต้หวันนะครับแต่คนไต้หวันกลับชอบแล้วก็คุ้นเคยกับรสชาติของใบโหระพามากกว่าบางคนนะครับถึงกับบอกว่าถ้าไม่ใส่โหระพาเนี่ยก็ไม่ใช่ตะเภาจูนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในช่วงไม่กี่ปีมานี้กระแสอาหารไทยแท้ๆเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในไต้หวันนะครับร้านอาหารบางแห่งที่เจ้าของเป็นคนไทยได้หาซื้อใบกระเพรานะครับจากชาวสวนที่ปลูกโดยเฉพาะเพื่อป้อนให้กับร้านอาหารไทยในไต้หวันตามเมืองต่างๆทำให้ปัจจุบันมีหลายร้านอาหารที่สามารถใช้ใบกระเพราแท้ๆในการทำผัดกระเพราให้คนไทยและคนไต้หวันได้บริโภคกันนะครับจึงเป็นอีกทางเลือกสำหรับลูกค้าที่อยากลิ้มลองรสชาติต้นตำรับใบกระเพราไทยแท้ๆบางร้านนะครับถึงขั้นเขียนบนเมนูเลยว่าใช้ใบกระเพราแท้จากเมืองไทยนะครับเพื่อดึงดูดสายตานะครับคนที่อยากจะลองรสชาติใบกระเพราแท้ๆของคนไทยนะครับสำหรับที่ไต้หวันนะครับเมนูกระเพราได้รับความนิยมมากๆนะครับทั้งเมนูกระเพราที่ขายในร้านอาหารและในรูปแบบของข้าวกล่องนะครับเป็นอาหารที่กินง่ายนะครับและเข้ากับวิถีชีวิตประจำวันของคนที่นี่นะครับเนื่องจากคนที่นี่นะครับใช้ชีวิตค่อนข้างเร่งรีบบางร้านนิยมโปะไข่ดาว1ฟองนะครับกินคู่กับหมูสับนะครับผัดกับใบกระเพราเผ็ดๆเค็มๆนิดๆแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับรสชาติกลมกล่อมถูกปากทั้งคนไทยและคนไต้หวันนะครับข้าวผัดกระเพรานะครับจึงเป็นเมนูยอดฮิตที่ทั้งคนไต้หวันและชาวต่างชาติมักเลือกทานเวลาพวกเขานึกถึงอาหารไทยนะครับสำหรับความเผ็ดนั้นนะครับคนไต้หวันก็จะสั่งแบบเผ็ดน้อยนะครับส่วนคนไทยเราก็อาจจะเพิ่มความเผ็ดขึ้นไปเป็นระดับกลางนะครับหรือระดับเผ็ดมากก็ได้ครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อมูลน่ารู้ของใบกะเพรากันนะครับคำว่ากะเพรานี่นะครับเขียนอย่างไรกันแน่นะครับระหว่างกะเพรานะครับกะไม่มีรอเรือนะครับหรือกระเพรานะครับกระมีรอเรือกับเพรามีรอเรือนะครับหรือบางคนเขียนว่ากะเพรานะครับไม่มีรอเรือทั้งสองคำเลยนะครับตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะครับพ.ศ.
2542 นั้น ระบุว่าวิธีการเขียนที่ถูกต้องก็คือคำว่ากะเพรานะครับ กะไม่มีรอเรือนะครับ ซึ่งคำว่ากะเพรานะครับ กะไม่มีรอเรือ แต่คำว่าเพราเนี่ยมีรอเรือเนี่ยก็จะแปลว่าเป็นไม้ล้มลุกใช้ปรุงเป็นอาหารนะครับ ส่วนคำว่ากะเพราเนี่ยนะครับ ไม่มีรอเรือทั้งสองคำเนี่ยนะครับ จะหมายถึงเครื่องสารชนิดหนึ่งนะครับ ส่วนคำว่ากระเพรานะครับ ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือกรอะกระนี่นะครับ จะไม่พบในพจนานุกรมแต่อย่างใดนะครับ สรุปก็คือเขียนว่ากะเพรานะครับคำว่ากะไม่มีรอเรือนะครับ แล้วก็คำว่าเพรามีรอเรือนั่นเองนะครับสำหรับชื่อสามัญของใบกะเพรานะครับ ก็ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Holy Basil นะครับกะเพราเนี่ยก็เป็นไม้ล้มลุกที่มีความสูงของต้นเนี่ยนะครับ ประมาณ 30-60 เซนติเมตรนะครับ โคนต้นออกแข็งนะครับกะเพราแดงจะมีลำต้นสีแดงอมเขียวนะครับ ส่วนกะเพราขาวเนี่ยก็จะมีลำต้นสีเขียวอมขาวครับ และยอดอ่อนมีขนสีขาว มีใบเป็นใบเดี่ยวนะครับ สีเขียวรูปรีออกตรงข้ามกันนะครับ ปลายใบมนหรือแหลมนะครับ โคนใบแหลม ขอบใบเป็นจักฟันเลื่อยนะครับ และเป็นคลื่น แผ่นใบมีขนสีขาวส่วนดอกกะเพรานะครับ จะออกเป็นช่อที่ปลายยอด ดอกสีขาวแกมม่วงแดงนะครับ กลีบเลี้ยงโคนจะเชื่อมติดกันนะครับ ปลายเรียวแหลม ด้านนอกมีขน กลีบดอกแบ่งเป็น2ปากนะครับ ปากบน4แฉก ปากล่าง1แฉก และยาวกว่าปากบนนะครับ มีขนประปรายนะครับ เกสรตัวผู้มี4อัน ส่วนผลเนี่ยนะครับ เป็นผลแห้งเล็ก เมื่อแตกออกจะมีเมล็ดสีดำถึงสีน้ำตาลนะครับ คล้ายรูปไข่นะครับกะเพราเนี่ยนะครับ จัดเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทางยาช่วยรักษาโรคได้หลายชนิดนะครับ ทั้งตำรับยาไทยและต่างประเทศ ก็ระบุว่ากะเพราเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณหลายด้านนะครับ อย่างตำราสมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยก็บรรยายสรรพคุณของกะเพราเอาไว้ว่ารสฉุน ร้อน ช่วยขับลม แก้ท้องอืด จุกเสียดแน่นท้อง ปวดท้อง ช่วยในการย่อยอาหารเป็นต้นนะครับ และในต่างประเทศนั้นนะครับ ก็มีการใช้กะเพราในการรักษาโรคกันอย่างกว้างขวางนะครับ โดยเฉพาะประเทศอินเดียนะครับ เขาก็ถือว่ากะเพราเนี่ยเป็นยารักษาโรคได้ทุกโรคเลยนะครับ และยังจัดเป็นราชินีแห่งสมุนไพรนะครับ The Queen of Herbs นะครับ หรือเป็นยาอายุวัฒนะเลยก็ว่าได้นะครับ เอาละครับก็เมื่อกี้พูดถึงอาหารจานด่วนนะครับของไทยที่ถ้าพูดถึงแล้วคนไต้หวันก็จะนึกถึงเป็นอย่างแรกนั่นก็คือข้าวผัดกะเพราของบ้านเรานั่นเองนะครับสำหรับเครื่องดื่มนะครับที่จะพูดถึงวันนี้นะครับก็เมื่อสักครู่นะครับผมก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงชาไทยกันนะครับ ชาไทยนี่นะครับมีเอกลักษณ์ตรงตัวชานะครับเมื่อชงผสมกับนมข้นแล้วนะครับก็จะมีสีส้มสดนะครับพอเทใส่แก้วแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่พบเห็นนะครับก็จะรู้สึกสะดุดตากับสีของมันนะครับสำหรับรสชาติของชาเย็นนะครับก็จะมีความหวานมันแบบเข้มข้นนะครับที่บางคนบอกว่าอาจจะหวานไปสักหน่อยนะครับจนเดี๋ยวนี้นะครับแทบทุกร้านไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือที่ไต้หวันก็ตามนะครับก็อาจจะมีให้เลือกความหวานตามใจชอบนะครับในไต้หวันเองเนี่ยนะครับเมื่อก่อนหากอยากกินชาไทยแบบนี้นะครับก็จะต้องไปหาทานตามร้านอาหารไทยเท่านั้นนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับก็ไม่ต้องไปตามร้านอาหารไทยแล้วนะครับเราก็สามารถหาชาไทยดื่มได้ง่ายๆนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นแบบกล่องนะครับที่ขายตามร้านสะดวกซื้อหรือตามร้านชาเขย่ามือต่างๆนะครับหลายแบรนด์เนี่ยก็เริ่มใส่เมนูไทชื่อไนชานะครับหรือว่าชาไทยลงไปในเมนูของร้านอีกทั้งลูกค้าก็มักสั่งเมนูชาไทยกันเป็นประจำนะครับบางร้านก็ใส่ไข่มุกลงไปในชาไทยนะครับเป็นชาไทยไข่มุกหรือไม่ก็ปรับสูตรให้หวานน้อยลงนะครับเพื่อเอาใจคนรุ่นใหม่ในไต้หวันนะครับด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาไทยนะครับค่อยๆกลายเป็นเครื่องดื่มที่คุ้นเคยสำหรับคนไต้หวันนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรานะครับมาพูดถึงประวัติความเป็นมาของชาไทยกันสักนิดนะครับคุณผู้ฟังชาไทยเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานและน่าสนใจมากๆนะครับประมาณปีพ.ศ. 2443 เมื่อชาวจีนอพยพเข้ามาตั้งรกรากในประเทศไทยและนำวัฒนธรรมการดื่มชาเข้ามาด้วยนะครับในช่วงแรกนั้นชาที่ดื่มในประเทศไทยเป็นชาจีนแบบดั้งเดิมนะครับแต่ด้วยรสชาติที่ขมและเข้มข้นนะครับจึงมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับรสนิยมของคนไทยมากขึ้นนะครับโดยการเพิ่มนมและน้ำตาลเพื่อให้มีรสชาติหวานและนุ่มนวลขึ้นจนกลายเป็นชาไทยที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนะครับ ชาไทยได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะครับและแพร่หลายไปทั่วประเทศจนกลายเป็นเครื่องดื่มประจำชาติของเรานะครับและในปัจจุบันชาไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในร้านชาและกาแฟทั่วโลกนะครับ ในปัจจุบันชาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในร้านอาหารหรือคาเฟ่ในไทยเท่านั้นนะครับ แต่ยังถูกนำมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับเมนูเครื่องดื่มทันสมัยทั้งในรูปแบบของชาไทยลาเต้ ชาไทยสมูทตี้ หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่ม ready to drink นะครับ ที่ทำให้คนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงรสชาติแบบดั้งเดิมได้อย่างง่ายดายนะครับ นวัตกรรมในวงการเครื่องดื่มนะครับ ได้ช่วยขยายขอบเขตของชาไทยให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์และการผสมผสานรสชาติที่ลงตัวครับผมสำหรับชื่อเรียกของชาไทยนี่นะครับ ก็มีความแตกต่างกันนะครับ ชาไทยมีชื่อเรียกที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการชง ส่วนผสมและอุณหภูมิของเครื่องดื่มนะครับ บางคนก็เรียกว่าชาร้อนชาเย็นนะครับสำหรับชาร้อนหรือชาเย็นนี่นะครับ ก็คือชาไทยที่เสิร์ฟในอุณหภูมิร้อนเหมาะสำหรับดื่มในวันที่อากาศเย็นหรือต้องการความอบอุ่นนะครับส่วนชาเย็นคือชาไทยที่เสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งนะครับ เป็นที่นิยมในวันที่อากาศร้อนหรือต้องการความสดชื่นนะครับ ชาดำเย็นนะครับ เป็นชาที่ชงจากใบชาดำนะครับ ไม่ใส่นมหรือครีมนะครับ มักเสิร์ฟพร้อมน้ำแข็งและปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบรสชาติเข้มข้น และไม่ต้องการแคลอรี่จากนมนะครับชานมนะครับ เป็นชาไทยที่เพิ่มนมหรือครีมลงไปนะครับ ทำให้มีรสชาติที่นุ่มนวลและหวานมากขึ้นนะครับ เป็นที่นิยมมากที่สุดในบรรดาชาไทยทั้งหมดนะครับ โดยมักมาพร้อมท็อปปิ้งอย่างไข่มุกนะครับสำหรับประโยชน์ของชาไทยนะครับ ชาไทยไม่เพียงแต่มีรสชาติอร่อยนะครับ แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายดังนี้นะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ชาอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายจากความเสียหาย และอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังบางชนิดนะครับ เพิ่ม energy และความตื่นตัวนะครับคาเฟอีนในชาช่วยกระตุ้นระบบประสาทนะครับ ทำให้รู้สึกตื่นตัวและมีสมาธิมากขึ้น ส่งเสริมระบบประสาท สารแทนนินในชานะครับ อาจช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท ช่วยให้ตื่นตัวและรู้สึกมีพลังมากขึ้นนะครับ ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร ชาอาจช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร และบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ในกรณีที่เป็นชาไม่ใส่นมนะครับสำหรับข้อควรระวังในการดื่มนะครับ แม้ว่าชาไทยเนี่ยจะมีประโยชน์มากมายก็ตามนะครับ แต่ก็มีข้อควรระวังในการดื่มเช่นกันนะครับ อย่างแรกก็คือปริมาณน้ำตาลนะครับ ชาไทยเนี่ยมักมีน้ำตาลในปริมาณที่สูงนะครับ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพหากดื่มมากจนเกินไปนะครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานหรือต้องการควบคุมน้ำหนักครับ คาเฟอีนนะครับ ชาไทยก็มีคาเฟอีน ซึ่งอาจส่งผลต่อการนอนหลับนะครับ หากดื่มในช่วงเย็นหรือก่อนนอนนะครับ นอกจากนี้ผู้ที่มีความไวต่อคาเฟอีนนะครับ อาจเกิดอาการใจสั่นนะครับ นอนไม่หลับหรือวิตกกังวลได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงบทบาทของชาไทยของเราในไต้หวันกันนะครับ ที่น่าสนใจก็คือชาไทยเนี่ยนะครับไม่ได้หยุดอยู่แค่ในร้านอาหารหรือร้านชาเขย่ามือนะครับ แต่ยังถูกยกระดับนะครับขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินด้วยครับ แบรนด์ชาตรามือจากไทยนะครับได้ร่วมมือกับสายการบิน China Airlines นะครับเพื่อนำชาไทยนะครับไปเสิร์ฟให้แก่ผู้โดยสารในเที่ยวบินนะครับที่เดินทางจากเมืองไทยมายังกรุงไทเปหรือเมืองเกาสงนะครับ ใครจะคิดว่าเครื่องดื่มที่เราเคยสั่งกินในร้านข้าวแกงข้างทางนะครับ จะกลายมาเป็นเมนูที่เสิร์ฟบนฟ้าความสูง 30,000 ฟุตนะครับ ผู้โดยสารที่ได้ลองชาไทยบนเครื่องนะครับ ต่างก็รู้สึกประทับใจกับรสชาติที่หอมหวานเข้มข้นของชาไทยนะครับ และหลายคนบอกว่านี่คือประสบการณ์นะครับที่ทำให้การเดินทางบนเครื่องของพวกเขามีความพิเศษมากขึ้นนะครับสำหรับการร่วมมือกันระหว่างสายการบิน China Airlines กับชาตรามือในครั้งนี้นะครับทำให้หลายคนนะครับก็มองภาพชาไทยต่างออกไปจากเดิมนะครับ ชาไทยจึงไม่ใช่เป็นเพียงชาที่ขายตามร้านเครื่องดื่มหรือร้านอาหารทั่วไปนะครับ แต่ยังเป็นชาที่สื่อถึงประเทศไทยได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ